โอ้นี่ครับเออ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 กระปูน้อย <laughs> เอาหน่อยก็เอาครับ ได้แล้วครับเออเออโอ้ยกัดอีกแล้ว หนีอีกแล้วตัวนี้ทรงอยู่ลึกแต่ครับ เออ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 ปล่อยปล่อยเอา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  สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาขุดกระปูครับ อันจริงๆแล้วคือจะกินอาหารญี่ปุ่นคือจะกินชาบูหมูกระทะ แต่ว่าวาสนาชะตา มีปัญญาได้กินซ้ำนี่ครับ ก็เลยต้องมาขุดกระปูไปอ้อมครับ บ่ได้กินดอกอันอาหารญี่ปุ่นญี่ปุ่นชาบูหมูกระทะคือเพิ่นนั่น เดี๋ยวมาเบิ่งครับมื้อนี้ว่าผมสิขุดกระปูได้ส่ำใดครับสิได้พอใส่ปากใส่ท้องบ่ กะอันนี้ก็เอามาใส่ครับถุงแหยง กระเสียมน้อยเอามาแต่บ้านครับ นี่แหละครับหู้กระปูกะฝนตกไหมครับ กะคงจะขุดง่ายอยู่ดอก มา มาตามกันครับว่าผมจะได้กินอ้อมกระปูบ่ครับพี่น้องมื้อนี้เอาหู้นี่แหละครับผม อยู่เลิกบ่เนาะ อยู่ไสล่ะ ไปละ ถึงแล้วบ่ โอ้ โอ้ ถึงแล้วครับผม นี่ครับนี่ครับ โอ้ยกล้ามขาดซ้ำครับ ได้ละกล้ามมัน นี่ครับ กล้ามขาดซ้ำครับเอา ได้แล้วตัวหนึ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาใส่หนีก่อน เอา เดี๋ยวหาต่อไปครับ หูหนึ่งอยู่นี่ครับผม มา มาขุดกันครับ โชคดีได้กบกะทิฟุกไปครับผม ใช่ล่ะ โอ้เป็นตะเลิกแท้ ใส่ละ โอ้ เจอแล้วครับ มาออกมา นี่ เจอแล้วครับผมได้แล้ว โอ้นี่ครับเออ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 ปล่อยแม่ปล่อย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 เออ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 ปล่อยปล่อยโอ้ยหนีบดีแท้ โอ้ตัวนี้มันหนีบผมครับ ข้างนี้ครับ หนีบมือผม เอาเอาใส่ไว้นี่ก่อนครับ ได้สองตัวแล้ว ใส่แถวนี้มีอีกบ่ โอ้หูนี่มาอยู่ตรงกลางหนองเลยครับนี่ เดี๋ยวมาขุดตัวมันอยู่กลางหนองครับ โอ้ ไหนล่ะ โอ้ตัวนี้ซึ่ง ตัวนี้ส่งเลิกอีหลีครับนี่ อยู่กลางนี่ ไหนล่ะ โอ้ ถึงง่ายดอกนี่ โอ้ ทรงมันสิเลิกเลิกเกินครับ อยู่กลางน้องนี่ มึงจะซิดกี่ตมใส่กูเด้อ ดูใส่ล่ะ คือเลิกแท้ โอ้ ดินมันอ่อนครับมันก็เลยเลิกโอ้เจอแล้วครับ พอแล้วพอแล้ว โอ้นี่ครับ ตัวแม่ตัวบ่ใหญ่หรอกครับกระปูกัน ได้การครับ ได้แล้วครับ <laughs> เดี๋ยวใส่นี่ครับผม ได้การได้การครับได้สามตัวแล้ว เดี๋ยวหาแถวๆนี้แหละครับผมงูนี่อยู่ใกล้ๆกันครับ จุดตรงกลางแล้วโอ้ อันนี้ พอแล้วครับ <laughs> มันออกมาใหม่ครับผม นี่ครับ กระปูน้อย <laughs> เอาหน่อยก็เอาครับ เดี๋ยวเขามาขุดหูนี่ครับบัดนี้ ใส่ละ อันดีอยู่ โอ้โห พอแล้วครับ <laughs> ได้แล้วครับผมเออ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 หนีไปแล้วเออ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 โอ้ ปล่อยมา เออเออ โอ้หนีผมอีกแล้วครับ เออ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 ปล่อยปล่อยเอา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  โอ้ย หนีอีกแล้วหนีอีกแล้วครับเดี๋ยวเอาใส่ไว้ก่อนครับผม เมีย หนีบผมจนได้เลยครับ <laughs> หนีบผมจนได้เลือดครับ เดี๋ยวมาขุดสองหูนี่ครับ ที่ว่ามันอยู่น้ำกันนะครับเดี๋ยวขุดหูนี่ก่อนครับ เอา อย่าเลิกเด้อ เว้ยได้แล้วครับพี่น้อง <laughs> อันนี้อยู่ตื้นๆครับโอ้ผิดคาดครับผิดคาด นี่ครับ <laughs> ได้การครับได้การ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อน ถมไว้ก่อนเดี๋ยวเบิ้งหู้นี่ครับ <laughs> เป็นยังไงในหู้นี่ โอ้หู้นี่ตันแล้ว เอา คือมีหู้ทั้งเทิงหู้นี่ครับอันนี้ เบิ่งขุดเบิ่งดู ผมมีแล้วครับ เอา <laughs> ได้ตัวเดียวก็เอาครับ <laughs> เอาได้การครับผม หูนี่อยู่นี่ครับ โอ้ ต้องเป็นตะเลิกแท้ โอ้ต้องเป็นตะเลิกแท้ โอ้ เจอแล้วเจอแล้วครับ เออ ได้แล้วครับเออเออโอ้ยกัดอีกแล้ว หนีบอีกแล้ว นี่ครับผม เอา ได้สี่หาตัวแล้วครับ หนึ่งสองสามสี่หาได้หกตัวแล้วครับโอ้ได้การ โอ้นี่อยู่นี่ครับ โอ้ อยู่นี่มีอยู่หนึ่งสองสามหูครับผม หูกระปูกะโอ้เป็นตะเลิกแท้ ดักลงกินกินเลยครับ โอ้พอแล้วครับพี่น้อง ขึ้นมาขึ้นมา นี่ครับ นี่ครับผมกระปูผมได้การครับได้การ ไปไว้ก่อน ขุดหูนี่ครับพี่น้องแบบนี้ <laughs> แดดก็เริ่มแห้งแล้วครับ เดี๋ยวจะได้เอาควายไปผูกไว้ครับผม เดี๋ยวขุดหูนี่แล้วก็สิ หาอีกจักเล็กจักหน่อยนะครับพี่น้อง จะได้เอาควายไปผูกไว้กินเฟื่องครับ โอ้ ไปใส่แล้ว ส่งเลือกแขกตัวนี้ แม่นสิมีกบบ่ฮะ โอ้ทรงเลิกค่ะ เอาเจอแล้วครับ ขึ้นมา นี่เด้ครับผม <laughs> ได้การครับได้การ โอ้ ตัวนี้ทรงอยู่ลึกแต่ครับ ออกมาดู ออกมาแม่ โอ้ ได้แล้วครับ <laughs> ได้แล้วครับผม เอาเดี๋ยวขุดหูนี่แล้วก็สิเอาควายไปปลูกแล้วครับพี่น้อง สวยแล้ว แดดก็แห้งแล้วครับ <laughs> ได้หลายตัวเลยละ พอสิได้ เฮ็ดกินอยู่หรอกครับซ้ำอ้อมนี่ แต่ละหูนี่หูสุดท้ายนี่ เลิกบ่เนาะ โอ้ พอแล้วครับ นี่ครับผม นี่ครับ <laughs> เอา แต่จักโปบูครับพี่น้องเดี๋ยว นับเบิ่งก่อน ได้พอกินอยู่ดอกครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าได้สิบตัวครับ <laughs> เอา พอออมอยู่หรอกครับพี่น้อง ใส่ ผักเนี่ย ลงไปมันก็สิได้หลายขึ้นละครับ จังซี่ละครับ วิถี บ้านนอกครับ ชาวไร่ชาวนาครับผม อยากกินนั้น อาหารญี่ปุ่นอยากกินหม้อไฟอยากกินชาบูหมูกระทะก็บ่ได้กินนำเพิ่นหรอกครับ ได้กินแต่กะปูนี่ละ เดี๋ยวจะเอาไปออม อันใส่ผักบัว แซ่บๆครับผมครับ ใส่หัวหอมแดงเนี่ยเอาขอบคุณหลายๆครับผมมื้อนี้สวัสดีครับ ไปเอาควายไปผูกครับบัดนี้
นี่แหละครับที่ผมขุดได้มื้อนี้ครับ ได้อยู่สิบสองโตครับ ก็พอได้ออมกินแลงอยู่ดอกครับ บ่ได้กินดีคือเพิ่นดอกครับ ได้กินแต่กะปูนี่แหละครับวาสนามีส่ำนี้ปะ เอาควายไปไล่ลงน้ำแล้วเอาไปผูกกินเฟืองครับบัดนี้ สิเที่ยงแล้วข้าวเช้าผมก็บ่ทันได้กินอยู่ครับ <laughs>